พี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่พากันไปหาเห็ดเพิ่นจะมาค่ะมาหาซองเบิ่งแถวนี้อีกแล้วกันค่ะ ความรักเหมือนเห็ดละโงกยามฝนตกกระโจกโลกเจกเลก บานแล้วเก็บไม่ทันเห็ดแล้วนั้นก็เน่าตายเอกเลกพี่น้องค่ะมาส่องเบิ่งก็เห็นเห็ด ละโงกค่ะปูลูอยู่ค่ะไข่ค่ะไข่เห็ดละโงกมอง สวนมันมองอันเก็บได้สี่สิบหกดอกนี่แหละค่ะแต่ว่าเห็นไข่เดี่ยวบ่ฮู้ว่าสิมี หลายไข่บ่นะคะแต่นั่งเบิ่งก่อนค่ะเบิ่งก่อนค่ะ เนี่ยพี่น้องเห็ดละโงกออก เห็ดละโงกออกจ้า เดี๋ยวนั่งหาซองเบิ่งอีกก่อนเพราะว่ามื้อก่อนน่ะเข้าเจ้ามาเอาเนาะ เข้าเจ้ามาเอานี่ ได้พอแกงมีแต่ไข่ซ้ำกับปั้นเนี่ย มันคือพอออกใหญ่หน้ามองมันเคยออกนี่พี่น้อง เอาอีหยังนี่ เขาเอาไข่เห็ดละโงกบ่ อืมทำไมมันมีไข่เดียว ไม่มีหรอตรงเนี้ย มีไหม มีไหมมีไหม หรือสุเพิ่นว่าสิขี่รถออกไปเบิ่งอยู่ห้วย ทั้งห้วยแดงอีกนะพี่น้องเอ้ย โบเบ เห็นแล้วพี่น้อง อ่าดิไข่ซ้ำกำปั้น เธอ อ่ามันค่าอันนี้แล้วมันออกมาได้ มีสองเฮ้ยนะหันไข่หนึ่ง เนี่ยนี่ อืม มันออกอันค่าอันเครือเนี่ยมันออกมาได้เห็ดปูรูอยู่นี่ มาเบิ่งรู้จักว่ามีอีกบ่จัก คือออกน้อยแท้
โอ้ยโอ้ยอุ้ยสามหน่วย
ขี้ตัวนั่นไข่หนึ่งนั่น เบิ่งดู นี่นี่ยางมา เบิ่งมือคอย เห็นเปล่า ในตีนนั่น เอออุ้ยอันตีนซี่เห็นว่าก็ได้ สองเออ คือออกน้อยแถววะ
อืม
<laughs> ปูรู้เยอะยังวะ
ไข่เห็ดละโงกหรือไข่หยัง
เห็ดละโงกนี่แต่ว่าอันนี้มันหัดไว้แล้วมันมันแตกบ่ออกเด่นดอกมันอยู่ทางไหน เก็บเอาไหม
เห็ดละโงก
เก็บเอาไว้ไว้
โอ้ย ข้อยสิไปขี่
เออ
ไปขี่
คันสิไปใช้ละปวดขี้ปวดเงี้ยวทั้งดิ
<laughs>
เฮ้ย
เอามาสิสิสิจับกล่องให้ก่อนแป๊บนึง
สร้างเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย สอง สองดอกเฮ้ยดอกหนึ่งอยู่ในหัน เป็นไข่อยู่บางแน่นี่กำลังแตก
สมัยใหญ่แท้ๆ ป๊อดซ้ำ
ไข่ซ้ำกับปั้น
ซ้ำไข่ห่าน
<laughs> แต่ทำไมมันมีดอก
ซ้ำไข่ห่าน
นักรอดอยู่โห
ซ้ำไข่ห่านเบาอาจจะมาเบิ่ง หันเด้ ไข่เห็ดละงูนี่สมัยใหญ่แท้ๆนี่ไข่หนึ่ง
แม่ใหญ่นกหน้าเมื่อไรก็เจ๊กเขากระตาแล้วเมื่อแก่กินว่ามือซื่อนี่นะ
โอ้ยเนาะ
ได้นี่ฮะบ่
โอ้
เจ้าคือบ่มาจอบไม่เสี่ยว
นั่นแน่เรายางน้ำก้นมันนะทามึงเล่า
ซ้ำไข่ห่านอันนี้นะพี่น้องเออ
นี่ได้เท่านี้
อืม
โคตรโพ
สมาโพดแต่สบายดีเด้อพี่น้อง
เท่านี้แล้ว
คืออันนั้นไปตรงกลุ่มเลย
เอาตอนนั้นมันเน่านั่นนี่นี่แหละ
อืม
อืม
ตอนมันเน่า
สวัสดี
มัน
<laughs> คุณแม่พง
บานแล้วก็รีโอดอกบอกว้ายนี่นะพูดอันนี้ได้
ไม่ใช่นกมากมึง
ไหนใส่
อืม
เนี่ยเอากุญแจแน่กุญแจรถอันนี้
อืม
เอาเราคือเห็นเราว่าจุ่มนึงไม่ใช่สูไปเอาแม่
อืม
พอรอดู
อืม เอาเอาเอ้ยลงน้ำน้ำเอ้ยน้ำ
เดี๋ยวเจ้านี้
โอ้ยงอนงอน
เออมันได้นี่
ในสายหู
มันบัง
อืม
นี่เฮ้ย
เออเออ
บุแมนมันอยู่เราเธอเลยอยู่
เบิ้งในสายขออนุญาตด้วยจ้าพี่น้องจ้าซ่อนกล้องเข้าไปก็เด้อนี่เด้กำลังจูบมาเก็บ
นี่จ้า โอ้ย
ในไซมองอีปากเอานะเธอได้เดินมานะสายผู้ว่าได้เก้า
อืม อืม
เออ
เต็มสิบเต็ม
เนาะ
เห็ดปวกเห็ดละโงกกำลังอยากออกอีก
สิบ
อืม
ในบ้านเมืองเลย
อาจจะโอ้ย อืมเอาเอาเอาอืม
หม่นนะ
<laughs>
อ้ายลูกสาวมันอันนี้นะ
เออ
เธอได้เอากุ๊กกิ๊กวันเอาใครไปรู้นะมันบอกว่าเนาะ
ออกค่ะมันต้องออก
บอนี่ได้นี่ได้นี่ไม่นั่นเลย
เออ
เออ
ในบริการ
เบิ่งนี่มาเบิ่งหมอง
อืม
การจับกันนั่น
มันออกอีกหมองนึง
แล้วอยู่ลุ่มนะ มันสิบออกอยู่บ่สนะ
จักแล้วหมองนี่โอเก็บเดี๋ยวจะห้องได้เขา
อืม
ถูกเขาเก็บนั่นบ่
ไปจ้าไปจ้าเลาะนะจ๊ะเออว่าสิบ่มาได้ได้นี่มื้อนี้นะพี่น้อง
ว่ากันว่าสินอนบ่
เออ ว่ากันว่าสิบ่มา
โอ้ยไม่ไงอะไรสิงานหอดก่อน
เอา
โอ้ยอีกแล้ว
ก็ดีเอาไว้เห็น
โยมเข่านั่น
กูอยากขี่นะก็อยากขี่เฮ้ย
อืม
เฮ็ดไข่จากข้างมันมีผู้ไปมันเข้ากินข้าวสากมันอยู่มันเยอะอยู่เนาะ
อ้างทางใจ นั่นนี่แหละ
คันบ่ไปผ่านมาซองเมื่อพระเห็น
เออนะ
อืม
ไปไปหาสียางยางขาบ ไปเบิ่งหมอง มา
ไป
เอ๊
โอ้ย
โอ้ยโดนโดนต้มเหรอ
โอ้ย
เฒ่าแล้วเฮ็ด
โอ้ยโดนต้มเนาะ
เห็ดโดนต้ม มันเท่าเหรอ โอ้ยในที่สุดก็ได้ขี่รถออกมาเบิ่งคือเก่าแล้วพี่น้องเอ๋ยมันอยู่ไม่ได้ไง ว่าจะไม่ไปแล้วนะ
มันหอนคนคือไก่
<laughs> เย้เย้เย้ ใครยังมาดอกน้อยตายแท้ โอ้มีพี่น้องบ่ โอ้ย
เราเก็บมือไหนได้ไหม
อ้าวอย่าพาไปติล่ะ
มาแล้วลงไปกับผูกแขนเนาะ
โอ้ มันเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดไข่เหรอคือเห็ดข่า โอ้ โอ้ย
ไอเบอร์บอย
เห็ดไข่จ้า ไข่ไข่เอาเอ้ยนี่ดอกหนึ่งบอล สองดอกบอ อุ้ย ขี่รถซื่อๆได้นี่หนอ ขนาดขี่รถได้นี่หนอ คันเท้ายางล้อนี่ซ้ำไดนี่หนอ เฮ้อ ในใช่
เราก็บ่อยู่บ่ต้องปก
ในเซอ
ต้อง
อุ้ยนั่นบาดโอ้ย
โป๊ก
นี่เด้หันเด้หันหัน้
โอ ยผู้เฮ้ยหมดกระเป๋าพุ่น
คุณอยู่ฟังคุณ
โอ้ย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 
เก็บ
เปิดออกเฮ้ยเปิดไปตอนออกจักใบน่ะนะโอ้ยจักดอก
เก็บเก็บเก็บ จ้าเก็บ ดอกเดียว
เห็นเนาะ ว้าว โห โอ้อย่าเผาเก็บ มึงอย่าเผา
โอ้ยสองดอกกี่ดอกจุ้มพี่
หายเออจูบมันนะ
กี่ดอกจุ้มนี่
มาได้มาเนาะเข้ามาบ่มานะโก
นี่นี่นี่ดอกจุ้ม
อุ้ยเฮาเคลียร์เบิ่งคักๆด้วยเฮ้ย
โอ้ยเนาะ
จักว่าได้
นี่ดอก
โอ้นี่นี่นี่โอ้นี่นี่
โอ้ยมาคอยมาคอยเอาบ่นี่
นี่นี่ติ่งมันนี่เร็วโอ้นี่
ใช้ใช้
ติ่งมันนั่น อันแล้วเออเอาโลด
เอาออกเด้อ โอ้ยเนาะมันกำลังอยากออกไม้ได้เฮ็ดไข่นี่นะ
ฉันเห็นหอยนะแต่ฉันไม่เอาฉันว่าวันสิ้น
ใบตองทั้งหลังนี่เฮ้ยมันอันนั้นเปิดเปิดมึงดู
ฉันว่าวันสิ้นแล้วฉันไม่เอาได้แต่ห้อยโง่ลงตอนนี้นะ
หาไม้มาเปิดเลย
หมากระตาน่ะอยู่น้ำอาดพุ่น
หาไม้มาเปิดเบิ่งเบิ่ง
รถกับพวกปิด
จูมันข้างนี่นะ
รถระบบ
เอามาเฮ็ดน่ะ
ลักลอนอยู่จูมันนะ
เปิดเบิ่งดู
จูมันข้างนี่นะลักลอนอยู่
ใส่
ตาน้ำไม่เสียว
ทำนี้ไม่ต้องเอาเนาะ
หาไม้เคลียร์ก่อน
เออคือบ่ปกไว้เฮ้ย
บอให้ไว้ให้เขากินน้ำเนี่ย ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาเนาะ
เด่นนะบางนี้อุ้ย อุ้ย
มันเบิดอายุแล้วซ้ำนี่นะนี่ข้างนี้แน่นึงนะ เอาแล้วเนาะ
อ้าวรถได้ตัวนั้นแห้งใหญ่กว่าตัว
ไม่เตรียมเนาะ
อุ้ยเนาะมันกำลังเขิดเสียดายเด้ มึงเนี่ยพูดในแคมทางน่ะอีห้ามมึงไปแวะอยู่นะ
เขาเห็นแล้วนะ เออ
บ่แม่นบ่เนาะ
แม่น เขาเห็นแน่นะกระเตกแล้ว
โอ้ยนี่ไอ้เนี้ย
เอาโลดอย่าเอาไว้ซะ
แม่นนี่แม่นบ่
เขาเห็นแน่เออ
โอ้ยจะแม่นอยู่ในแคมทางอะไรรอ
เขาเห็นแต่ว่ามันอยากเห็ดพลแล้วมันหน่อยก็ได้เนาะ
เนาะ
เขาอันนะเขาเห็นแน่ในโพนแน่อยู่ทุ่งโพยเขายังมาเอาเท่านี้
อันนี้เด้บ่มีบ่
โอ้ยเอาไม้ไปตีมันจนโพนั่นเด้นะโพอยู่ในกระถาง
รถแน่ๆนะมัน
ไผตะพังนะ ไม่ใช่ อันนี้ ว่าเลยโพโหแพ่แล่อยู่ยึดเอาคุณไม่มีมือว่างเลย
จ้า
โอ้ยบ่จะขี่เนี่ยขี่ยก
อืม
อ่าขี่รถออกมาซื่อๆได้เนี่ยพี่น้อง ในที่สุดก็พากันออกมา หาเห็ดตรงนี้จนได้เนาะพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งเห็ดไข่ เดี๋ยวจอดน้ำมันเสียนั่น ขอสิลงมาเบิ่งเห็ดไข่ในกกบก ฮะ <laughs> เสียงโอ้ยนะ <laughs> พี่น้องเอ้ยเสียงโอ้ยนั่นแลนใส่นะบึ้มบึ้ม จักดอก อยู่ลุ่มนี่จักว่าเพอเวอร์อยู่ปะจัก ลายอีพอได้แก่งอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเออ พอได้โออยู่เด้อเฮ้ย พอได้โออยู่ท่าแน่
โอ้ย
<laughs> จวดน้อย อุ้ยเฮียงกันลองซองอยู่ยะพร้าว อือ โอ้ยคือบ่ออกลายบ่
เฮ็ดหน้าตกใจเฮาสองคน ไว้เฮ็ดหน้าตกใจหนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ย เก็บขึ้นมาก่อนเลย
เอาไปเอาไปไป
เก็บขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอาเอาเอาขึ้นมา
ไปไปคนละดอก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มันหน่อยพี่น้องต้องใช้เวลาเก็บดนๆบ่
ต้องใช้เวลาเก็บโดดๆนะจ๊ะมันน้อยจ้า
เห็นเห็นนางตุยแล่นใช่นั่นคือว่า เบิ่งแล้วเห็ดไข่ได้นี่นะ หาไปเบิ่งเห็ดละโงกซะก่อนซะ พอไปเบิ่งน่ะมองลุ่มนะจักว่า ขยายบ่จัก
โอ้ยผมมีจักดอก
โอ้ย มันคันเห็นมันก็เรื่องเอาห้อยแห่แต่ว่า โอ้ยเดี๋ยวแม่ตุ้ย <laughs> ยังบ่เห็น
นี่แล้วประมาณนะ นี่แล้วเอาว่านะกระดูกกระดูกดูละ
โอ้ยมันคือบ่ออกซะ
โอ้ยมันง่ายมองเนาะ
เที่ยว ที่ถึงเล่าวะนี่
เฮ้ยคันเฮาหาเลาะเมื่อนี่มันสิได้อยู่บ่คันสมมุติว่า หม่องเฮาเก็บเฮ็ดละโงกนะไปเบิ่งหม่องที่เฮาเก็บนะ เลยบ่ได้โอ้ยซะหม่องมันออกลายค่ะ เฮ็ดอีหยังซะนี่คือบ่โอ้ย โอ้ยเฮ็ดแต่เบื่อบ่นี่ สองดอก เลยบ่ได้โอ้ยซะพี่น้อง อือหรือว่ามันบ่ทันออกบ่ สิหาลงฮอดสายบาทนี่ เออ ลอกขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดไข่ในเทิงก่อนโอ้ยมันเฮ็ดอีหยังอันนี้เฮ็ดไตเบื่อ เฮ็ดไตเบื่อคือว่าเป็นหมู่ใหญ่ตายแท้ เฮ็ดบ่เบื่อน่ะคือบ่ออก โอ้ยนี่เฮ็ดไข่นี่โอ้ยผู้จุกูจะกี้อยู่พี่น้อง สามดอกจ้า หนึ่ง สองค่ะสวยๆอุ้ยผูกขา ตัวนี้จูมงามอลี จูมงามอลี capture กัน capture กันนะคะ สามดอกเลยค่ะไหน เฮ็ดหยังเฮ็ดไข่ เอาถือนะ
แม่นบ่เฮ็ดไข่
ใส่เฮ็ดคา
หอม
ตัวนี้นะเฮ็ดคา
มันหอมคือเฮ็ดไข่ โอ้ยเฮ็ดนี่เห็นสองสามดอกเด็ดทิ่ม
คือบ่เอามาแกงใส่กัน นั่นพอได้เก็บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย อะไรไร
งามงาม
อ้าวนั่นบ่โอ้ยฉันย่างไก่ โอ
ไข่โงก้เหลืองนะจ๊ะ
ฉันย่างไก่
อืม
โอ้ยอ้าย น้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เด้ผู้ทางผู้ก็มีอีกเก้าสิบอัน
เก้าพี่ตัวนี้แห้งง่าย อุ้ยฉันคือไก่
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
นางตุ้ยด้วยจ้ะ
นั่นคือแล้วรู้ทั้งพุ่น
นางเฮนางเห็นให้เจ้าเห็นอาจ
นั่นน่ะ
บอกเขามาเห็นอันนี้นั่งเขามาเบิ้งนี่
เออ ฉันผัดก่ายไปเบิ่งอยู่พุ่น
นะจ้าเก็บนะจ๊ะปัดเก็บนะจ๊ะ
มีมีดอยู่นี่นะ
มือโหลดจิ้มมาเลยมือจิ้มมาเลยเรื่อย
จิ้มจิ้มโอ้เอาใส่กระต้าในไหมในมือนะกะ
อืม
โอ้ยนี่นะจังสีกันยังเอามันนี่นะ
อะไร
หมักหอยฮะจังสีกันยังเอามันนี่นะ
สร้าง
โอ้ยน้อยกัน
เก็บมาแต่ผู้เฮ้ย กดออกดู ตัวนั้นก่อน ไข่ไก่มันจะง่ายดิ
อืม
หน่วยหนึ่ง
หนึ่งดอก
สองหน่วยเด้อนี่
โอ้ยสำเร็จพอพี่น้องเอ้ย
อืม กำลังเป็ดเนาะไข่มันนั่น
อืม
โอ้ไข่พอใหญ่นั่นเลี้ยงง่วนแล้วละเอาแล้วขนาดนี้นะคันห้าบ่มา
สามหน่วย
เออ
มื้อนี้นั่น
สี่หน่วย
อืม
โอ้ยเนาะ
สี่หน่วย
ห้าสี่กระบอก
อืมห้า
อืม
หก
เจ
เจ็ด
็ด
แปด
แปด
ไข่เห็ดละงูกเด้อบ่แม่นไข่เห็ดเพาะ
อืมเห็ดละโงกจ้า
เก้า
เก้าแล้วมาอีก
เก้า เก้า
เออฉันยังนะฉันว่าเด็ด ฉันกายผู้ฉันไปเคลียร์อยู่พุ่น
เก้า
สิบ
อืม สิบเอ็ด
โอ้ ยเป็นไง
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามหน่วย
อืม
เงินน้อย
ทำไมเป็นดอกละเต็มกระต้า
นี่เด้นี่นี่นี่สิบสี่นี่
เออ
เออ
นี่สิบสี่
ทำไมเป็นดอกละเต็มกระต้า
เอา เฮ้ยเฮดละโงกกำลังอยากออกครับสิบ่ได้ไปหา เฮดละโงกบ่ค่อยได้
โอ้ย สิบห้า
อันเก่านั่น อย่าเวอร์ปานเนาะ
อืม
อุ้ย อาทิตย์จะใครปวดแล้วเอาเอาไปโซ่อันซองเพิ่นนั่นดู
อืม
ไปโซ่เพิ่นดู
ยังกินข้าวสาก
อากู
อืม
เบิ่งเบิ่งเราเบิ่งอีกก่อนกวดเบิ่งอีกก่อน แม่นางหงหง
ซอยหมอน
ไม่มีเสียงตอด
โอ้
อ้าวจากไหน ถ้าได้ยินแล้วตดให้สัญญาณหน่อย ยังพอขึ้นย่างลงมาไต่ไว้แทะลุ่มไว้แทะ ว้าย ว้ายทำกระปั้นดิ ว้าย เห็นละโง่ มึงแน่นี่
นี่สิได้โอ้ย
สองดอกพี่
หุ่นไข่หนึ่งโอ้ยไข่ใหญ่
โอ
ปาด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 
ไข่
้
ปาดบ่เคยเห็น
ใหญ่ไข่ใหญ่
อีน้องอีน้อง
เห็ดดอกใหญ่ปานนี้
เบิ่ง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 
อีน้องอีน้องอีน้อง
มันเบิ่งโอ
เบิ่งเบิ่งสิถ่ายรูปเซลฟี่ก่อน
้ย
โอ้ย
อย่า
อันนี้แหละบอลมุขเอาเห็ดปวกนั่น เซลเอาเซลจ้า
เก็บเก็บมาดิเอาให้มาเซลก่อน
เซลเซลเซล
หมดได้เข้าหัวจะมาแล้ว
เออ
เอาเซล
หมุดยังเลยเฮ้ย
เออมาแต่เซลซะเด้อ
โอ้ย
อ่าเซลมา
เซลเซล เออ
เห็ดคือลิงนี่แห้งเลย โอ้ยไข่ใหญ่อีกนี่ฮะ
ให้เก็บน้ำแน่ให้เก็บน้ำแน่ให้เขาเห็นน้ำแน
อืมเก็บเก็บ
ข่อยเอาจะเก็บดอกนี่
่ เออ
โธ่
จ้าดอกงามๆนะให้เก็บแด่ก็บ่ได้ เฮ้ย
โอ้
โอ้ยหมดนะลิโอหมด
ย
หมดยังเฮ้ย
ปาด
มึงบ่เอาดอกตีนมันอายุ
เอารถถ้วยนี่เห็ดแดงนี่ก็เอาแต่ว่านี่
โอ้ยเปื่อยแล้วตีนมันเอาออกจ้ะ
หมุดนี่ครบเก็บอยู่บ่
อุ้ยฮัก
เธอมาเอาไข่มัน
อ่ะ เอารถนี่นะคะมาแกะ
เนาะใหญ่กว่าหน้าอืม
อย่าข้าวอย่าข้าวค่อยไปสักก่อนมีไข่นะคะแถมด้วยไข่จ้าพี่น้อง
เฮากับบ่ได้มีมีดมีหยังพี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้เตรียมเฮากับว่าจะมาซองเบิ่งซื้อๆ
บ่ได้เตรียมมือเตรียมมือ อืม
งามไปว่าเห็นจำเนาะ
อืม
อืม
ดอกใหญ่แห้งถูก
ปลานี่แล้วนี่มองอัน
จำลูกติ่งหัวคันไดนะจ๊ะมือ
นี่นะนี่นะ สองดอกนี่ใส่กันนี่นะ
โอ้โหนะเฮ้ยอืม
จานดาวเทียม
พอโลพอง่ายที่สำจานดาวเทียม
โคตรนี่กระดอกห้าวเอียงนี่พี่
ได้
อัน
น้อง
แกงแล้วจ้ะ
ส่วนอันนี้อันใดอยู่ในหม่องเฮาได้สี่สิบหกดอกเนาะ
อืม
อืม
ไข่นี่อันนี้ได้อยู่นี่ปอ
นี่คือไข่หำงัวนะงัวเธอขาวเนี่ย
เฮาเฮาเฮาให้ตุ้ยตุ้ยมานั่งก่อนเป็นหยัง
โอ้
ตุ้ย
เนาะนั่งสินั่งได้อยู่บ่
ได้บ่
คือสิ
เขามาเอาเห็ดละโงกจุ่มลงพี่ แน่ผู้
ใจ
เพอเวอร์อยู่ต้นนี้บานพี่น้องเอ้ย
เคลียร์เบิ่งเบิ่งแหละ
ป้าป้าฮะ
เคลียร์เบิ่งไข่มันเบิ่ง
ไปจ้า
ฮะรอเบิ่งอีก
อย่ามันยังมีไข่มัน
หาขามันละงุ้มลงเฮ้ยมันสิเข้าลืมมัน
ตัวนี้นะ
อืม ได้บ่ ผู้จมอยู่บกบกผู้เดียวโอ้เย่อันนี้เห็ดผึ้งเหรอ
ตาเลย
มันมีหนอนหรือยังเนี่ย เก็บไปสักก่อนค่ะ เสียงโอยฮอดวัดวอดอีกแล้วพี่น้อง อยู่ทางไหนบัดนี้ โห ตายแหละ น้องพ่อเฮ็ดอีกแล้ว <laughs> เสียงโอยละแม่รถค่ะแลนหากันโลด เฮ้ยเห็ดละโงกออกพี่น้อง เห็ดละโงกเริ่มออก เฮ็ดอีหยังบัดนี้นะ เห็ดไข่โอ้ย ตายแหละ สิเอาหยังขนาดนั้นสิใส่หยังล่ะ เว้ากันว่าสิบ่อยากมาว่าบ่สิบ่มาหาเมื่อยว่าซั่นพี่น้อง มันย่างมาซองเมืองเฮ็ดหันเฮ็ดเฮ็ดผลพากันขี่รถออกมาพี่ปะวะ ก็ไม่อันนั้นอยู่นะคะ เฮ็ดเนี้ยจะมาออกแคมทางตายแท้
โอ้โห กะไรลีกะไรหือล้ามไปฮอดพุ่น
ไป หนึ่งสองสาม
อ๋อ ผู้
โอ้
ป้า
โอ้ย ไม่ตายจะเอาไว้ให้มันบาดทั้งเมาเนาะนะ
ป้า
อืม
เออดอลลี่รอนอยู่ ยังไม่ได้ผู้จิ้มจิ้มอยู่ในหันนะ
มันอยากเถ่าเลยเนาะ
อืม
อันนี้เอาอยู่ป่ะจ๊ะ
เตะถิ่มเลยนะยายเออ
บ่เอาดอกเฮ้ยอันนั้นเห็ดบ่แม่นน่ากินคันจะกินกระสอบมาใส่เห็ดเพิ่งดำอันนี้นะ
เอานั่นนะบ่
อืม
ในโศกนะบ่ได้ตะยา
บริตั้งใจมาหาเพราะว่าได้เต็มตาเด้อดีนะ
อืม ว่าขี่รถมาอันนี้ซื่อๆ
พูดเล่นไปใช่ เก็บเก็บเก็บน้อยเก็บจุใจเลยมื่อนี้มึงเก็บผู้เดียว
เนาะ โอ้ โอ้ เอาตัวนี้ก่อนเอ้ยเอาตัวนี้ก่อน
พี่เบิ่ง
เออ
อืมอืมไหนน้องดิโอ
กินอยู่ในใบตอง
ที่
จะป้าเล่านี่แหละเอ้ย
เอามาคือ เออในนี้
เออ
เอ้า
อย่าดอกอย่าตื่นเด้อ
อย่าตื่นลูกตื่นร้านเด้อ
สิเต็มตาแล้วพี่น้องอืม
เออ
เอาหรอบ่ได้หั่นน่ะ
ยังดีแล้ว
นะ
เบิดแล้วบ่ดอกจูมมันน่ะ
ข้างหลังเบิดแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
หาข้างหลังจ้า มาให้มาน้ำแน่ให้มาน้ำแน
เต็มตาแล้วใส่คู่เนี้ย
่
มันมันจ้ามันมันจ้า
อื มมีได้จะเป็นงามดอกนี่
เอาอาร์ตคู่นี่ก็มาเจ็บกระตาเราไปใส่
<laughs> ผู้กำลังสิพ่อเฮ็ดละโงกผัดโอ้ยก้อนเด้น่ะยังนะไม่ไผน่ะเอานะแม่
หอมเด้
มาใหม่สั้นนี่แหละ
อืมมันทิ่ม
เออ โอ้ยสะอ่อนเนี่ย
เฮ้ย ถ้าเธออยากเลยมีแกเสือนั่งมันจะเก่ามาให้กิน
โอ้ยว่าเฮ็ดเสื้อมันซะ
จะเห็นละงกเลิง
ข้างในอีกดอกหนึงบ่
เออมาจ้าตอนนี้
ในจู่มันน่ะบ่เอาบ่
ตัวนี้มันเผาแล้วตัวนี้มันเผาแล้ว
ใช่ โอ้ยเนาะบ่ต้องบ่มีผู้ใดมาหาบ่เฮ็ดเนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าผู้เดาก้นกันนะคือว่ามันไต่เทสบ่มาเอาเฮ็ด
เขาเจ้าไปหาขุดหัวซีดินบ่จาก
บ่ผู้เฒ่าเดาดาบมันนั่นน้องพื้นนั่น
อือ
จู่มันน่ะบ่เอาบ่เธอเธอแล้วไปไปเอาอยู่ลุ่มอีกดอกนึงจังขึ้นไปเอาทั้งหัวน้องจะเอารถลงผิด
นิสัย จุ๋ม อืออืออือ
ไปเอาอยู่โศกล่มแล้วนี่
โอ้ นี่เธอมันยังกินได้อยู่นะยังแข็งอยู่
ไป ล่มคือเดิน
เฮ็ดไข่พี่น้องเอ้ย
ไปเอาอยู่น้องจะมาเอารถ
ไทยจ้า
สองคนไปเอารถเด้อสะ
จ้า ที่ลงไปจอดบอนเก้าคุณว่าจะเจอ
ไปเอาเฮ็ดก่อนทั้งหัวน้องพูดเฮ็ดไข่นี่ก่อน
โอ้ย มันเน่า
บ่ได้อยู่บ่
จะเอารถมาไป
แล้วนี่นะบ่ได้แล้ว
มันเน่าแล้ว
ไม่ได้เอาให้มันออก
บ่ได้เอาเฮ็ดเสื้อ
ไป
เต็มตาจ้า
ย่างคือน้ำกันนี่
คือน้ำกันบ่
ไปเอาเฮ็ดไข่นี่นี่ก่อน
เออเอาอีกแล้วไป
แล้วก็มาเอารถลงพี่
ไปซะ
เราได้ยินเสียงห้องเขาตุ๊กตายไป เติมยามใดจนมันโหขาด
<laughs> อารมณ์สุนทรี
มันตายไว้เอาหัวไม้ตัดคอเด็กน้อย
เสียงเสียง
เซิงเด็กน้อยมันนัดตาย
กระแตบกระแตบสังเกตพี่น้อง
เซิงไปหลายสักอยากมาเซิงคุยใหม่ โอ้ยจำจะว่าสั่งเขาได้
เมื่อยเด้
ที่ได้เห็นด้วยปะเนี่ย
เดี๋ยวได้โอ้ยบ่เอาเอาไปเอ็ดเปิ้ลบ่เนี่ย
ถ้ามีก็
<laughs>
เหนื่อยดิ ไม่โปนะ
เมื่อยพี่น้องจ้า เกือบเต็มกระต้านะคะ ทั้งไข่ทั้งจูงเห็ดละโงกเห็ดไข่อ้อยต้อย แต่ยังบ่ยอมนะคะ
ไม่ยอมจ้า
นางยังจะพาไปต่ออีกอยู่นี่นะขี่รถลงทางไหนนะวะ
นี่ลงไปทางนี้ทางหน้าเหงื่อนาง
โอ้ โอเคนะพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้สิจบไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะคะติดตาม อี พี หน้าแล้วกันนะคะอันนี้มาหาแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ
หาแบบบ่ได้ตั้งใจจ้า
มาส่องเบิ่งในสวนมันแล้วเห็นแล้วเพราะว่าเอ้า
หอมหอมนี่ใช่
มันออกต้องไปต่อเพราะว่า
อืม
จะดอก
คลิปนี้ก็ได้แบบ ไม่ได้คาดคิดนะคะ
ไม่ได้คาดคิดนะจ๊ะกระตาน้อยอีกนะจ๊ะมาแต่ก็เออเนาะ
ตาคือเก่า
โอเคพี่น้องติดตามคลิปหน้าทางช่องเบาอาจต่อละกันเนาะสบายดีนางไม่นางหงหงจะไปทางใดล่ะ
สบายดี จบแล้วบ่เจ้า
ยัง